ใช้ความสร้างสรรค์เพื่อสรรสร้างสังคมที่ดี กับโครงการดีกันนะ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แก แกเคยทำผิดอะไรบ้างปะ
อืม ทุกคนก็ต้องเคยปะ เอาจริง ก็ไม่มีใครรู้หรอก ว่าอะไรที่มันถูก อะไรที่มันผิด
คือตอนเนี้ยเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยอะแก คือเราจะหนียังไงมันก็ไม่พ้นอะ
ความรู้สึกผิดมันก็ติดอยู่ในใจแกไปตลอดนั่นแหละ แกจะหลอกตัวเองยังไง ก็ไม่มีทางหนีมันได้หรอก
หรอ
ทางที่ดีอะนะ อย่าทำเลวเลย มันก็ไม่ดีกับคนอื่นแล้วก็ตัวแกเองด้วย เพราะสุดท้ายคนเดียวที่ต้องแบกรับมันไว้อะ ก็คือตัวแกเองนั่นแหละ
มีคนเคยบอกเอาไว้ว่า ทุกครั้งที่เราทำความผิด เราจะเกิดความกลัวขึ้นในจิตใจ ไม่ว่าจะพยายามหนียังไง เราก็หนีมันไม่พ้นอยู่ดี ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น สิ่งที่ฉันทำลงไปทั้งสิ้น แต่ทำไมฉันถึงได้รู้สึกกลัว รู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีความสุข หรือว่านี่จะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญเมื่อทำความเลว
เฮ้ยแกเรียน ABC ตอนอนุบาลแหละ
แล้วถ้าคนอื่นรู้ จะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆจะคิดยังไง จะมองฉันยังไง จะคุยกับฉันเหมือนเดิมไหม
น้องแกแม่งก็เรียนทุกอย่าง
จะไปเที่ยวด้วยกันเหมือนเดิมได้หรือเปล่า หรือว่าพวกเขาจะทิ้งให้ฉันอยู่ลำพัง กับความรู้สึกผิดเหล่านั้น
อ๋ออีสีน้ำปะ
แล้วถ้าไม่ใช่แค่เพื่อนที่รู้ล่ะ คนอื่นๆในสังคมจะยอมรับฉันได้ไหม จะให้อภัยกับสิ่งที่ฉันทำลงไปได้หรือเปล่า หรือจะตัดสินว่าฉันเป็นคนเลวตลอดไป การทำความเลวมันทำร้ายเราถึงเพียงนี้เชียวหรอ ถ้าตอนนั้นฉันเลือกที่จะเป็นคนดี ตอนนี้ฉันก็คงจะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่
When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world.